สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็ราศีตุลจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 นะคะ กันยายนจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะ ก็ เป็นคำพยากรณ์นะคะที่ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีตุลก่อน 12 ใบ โอ้ ใบแรกสวยมากเลย ใบแรกคือไพ่10ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงความสุขนะคะ การอยู่รวมความรักที่เต็ม10อย่างนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ความสุขใจนะคะ รวมถึงการเซเลบรตนะคะ การกลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งนะคะ ของครอบครัว แล้วก็จริงๆมันรวมถึงงานสังสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะที่อาจจะมาจากกลุ่มเพื่อนหรือว่า คนที่ทำงานก็ได้นะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลนะคะ จะมีความสุขนะคะ จากการที่แบบได้พบปะคนที่เรารัก เพื่อนที่เรารักอะไรอย่างนี้นะ มีการสังสรรค์ค่อนข้าง enjoy แล้วก็เป็นบรรยากาศทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า refresh กลับมานะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุข ขึ้นมาอีกครั้ง ต่อมาก็คือไพ่2ไม้เท้าไพ่แฮงแมนเนาะ10ดาบ ตัวเอง energy ดีมากเลยนะ คือไม่ว่าจะเจอเรื่องเขาเรียกว่า สรุปงี้ เหมือนกับชีวิตคุณน่ะ จริงๆมันก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง เขาเรียกว่า อะไรที่คาดหวังว่าจะ เขาเรียกว่าปัญหาคาราคาซัง จุดที่เรายังแก้ไขไม่ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่คิดไม่ออกนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่อง เขาเรียกว่า ที่บ้านอย่างนี้นะคะ พันธุมันก็จะอารมณ์เหมือนบ้าน เครือญาติ คนสำคัญที่มีสายสัมพันธ์กันทางสายเลือด แต่มันก็รวมถึงเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆ มันเป็นเหมือน มันหมายถึงการจบสิ้นนะคะ คล้ายๆกับว่า มีเรื่องที่คุณต้องการที่จะจบนะคะ ต้องการที่จะปิด รอที่จะปิดมานานแล้ว ปิดยังไงมันถึงจะแบบจบสวยอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าจบสวยอย่างแน่นอนในสิ่งที่ตั้งใจจะจบมันนะคะ รอมาเนิ่นนานแล้วนะ ปิดจ็อบสักทีอะไรแบบนี้ เรื่องความรักดีนะคะ เรื่องความรักดี เรื่องเงินก็ดีนะ เรื่องเงินก็ดี การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีงานสองอย่างเข้ามา ก็คือมีรายได้จาก2ทางอย่างนี้นะ ใครที่มีการขายของออนไลน์ก็จะเจอลูกค้าอย่างเร่งด่วน ลองทำโปรไฟไหม้ดูนะ คุณน่าจะได้รับการตอบสนองที่ดี หรือว่าใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ นึกอยากจะขายของเป็นอาชีพเสริมขายออนไลน์ หรือว่าทำของขายในหมู่บ้าน คุณลองทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นจังหวะและโอกาสในลักษณะช่วงนี้ดูนะ ของขวัญคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะคะ ก็ น่าจะได้ผลตอบรับที่ดีก็คือขายดีเนาะ ถัดมา การงานงานประจำกันบ้างดีกว่า งานประจำองค์กรที่คุณอยู่นะคะ จริงๆช่วงนี้มันก็เป็นจังหวะในการเติบโตนะคะ เหมือนกับเป็นองค์กรที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูง เป็นองค์กรที่กำลังเติบโตได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณอยู่ในบริษัทนี้นะคะ ก็คือมีความมั่นคงนะ แล้วก็อยู่ต่อได้นะคะ ก็ยังไม่จำเป็นจะต้อง move on ไปไหนอย่างแน่นอนอยู่ได้สบายใจมั่นคงนะ ต่อมาเรื่องของเจ้านายนะคะ เจ้านายก็อาจจะมีความรีบเร่ง ตามงานนิดนึงอะนะคะ มันจะมีงานด่วนที่เขาอยากจะตาม แต่ว่าคุณก็สบายๆอะค่ะ คุณมีงานส่งให้เขาอยู่แล้วแหละ อันนั้นเรื่องงานของคนทำงานประจำไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลย เพียงแต่ว่าในลักษณะของเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะ มันไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่ ให้ เขาเรียกอะไรดี เวลาจะต้องติดต่อสื่อสารกับเพื่อนที่ทำงานข้ามแผนกอย่างนี้นะ จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องมีลายลักษณ์อักษรนะคะ แล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนเนาะ ก็คือใส่รายละเอียดให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลัง ให้ทำแบบนั้นนะ เพราะถ้าสมมติว่าคุณไม่ ใส่เป็นลายลักษณ์อักษรปุ๊บ คุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งนั้นทันที แล้วก็ให้ระวังความผิดพลาดให้มากๆนะคะ ตรวจสอบ ให้ดีก่อนที่จะเซ็นอะไรไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า ความสับเพร่าเพียงแป๊บเดียวอะชั่ววูบนะคะ มันอาจจะสร้างปัญหาใหญ่หลวงให้กับคุณในภายหลังได้นะ อันถัดมาเลยก็ มีหลายๆคนนะที่มีการพบรัก จากคนที่ทำงานหรือว่าคนที่เรียกอะไรดีเป็นผู้ร่วมงานกันหรือเป็นคนที่แนะนำเพื่อนที่ทำงานแนะนำให้รู้จักกันแบบนี้นะคะมีโชคเรื่องความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลความสัมพันธ์อันนี้หมายถึง partner หุ้นส่วนในการร่วมงานอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ การเงินดีโชคลาภแบบถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะเทรดยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ยังไม่แนะนำเลยจริงๆงานใหม่ก็ถ้าใครกำลังมองหาโอกาสที่จะขยับขยายแล้วก็เหมือนกับ ไปดูงานต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เริ่มคิดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มี progress เรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าเห็นความคิดเนี้ยที่อยู่ในหัวแต่มันยังไม่มี action plan ใดๆแล้วก็ยังไม่ได้มีข่าวสารอะไรถามว่ามีโอกาสที่จะได้ไปได้ขยับขยายได้โยกย้ายไหมยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็นนะต้องรออีกสักพักนะยังไม่ใช่จังหวะ2สัปดาห์นี้แน่นอนยังไม่มีข่าวสารเรื่องนี้ด้วย ไปดูเรื่อง มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างอ๋อให้ดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านแล้วก็ญาติญาติของคุณด้วยนะคะเพราะว่า หลายๆท่านอาจจะมีเขาเรียกว่าสภาพโรครุมเร้านะหรือว่าเป็นโรคเก่าๆเนี่ยแหละค่ะนะก็อาจจะกลับมาให้เห็นอาการอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดอาการรุนแรงขึ้นนะอย่าชะล่าใจก็รีบส่งถึงมือหมอนะประมาณนี้ มีเรื่องราวที่คุณน่ะกังวลใจพอสมควรเลยมีเรื่องสำคัญที่ต้องให้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องการเปลี่ยนงานก็จะบอกว่าเปลี่ยนงานตอนนี้ยังไม่ดีนะคะ ให้อยู่ที่เดิมไปก่อนนะ แล้วถ้าจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เช่นจะคบคนถ้าคนโสดจะคบคนนี้ดีไหม อ่ะ เอาใหม่ คนโสดน่ะ ถ้าโสดจริงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ มาจากทางไกล มาจากทางออนไลน์นะคะ แล้วมันก็เหมือนแบบไม่ชัดเจนการกระทำของเขามันดูกระโดดข้ามขั้น มันไวไปไหม ชอบเราเร็วเกินไปหรือเปล่า อาจจะมีคนมาบอกรักบอกชอบคุณนะ แต่คนคนนั้นน่ะ คือเหมือนมองดูคุณอยู่ห่างๆอย่างนี้นะคะ หรือมันห่างไกลกันอยู่กันคนละประเทศอย่างเงี้ย เขาว่าถูกเสน่ห์ของคุณน่ะดึงดูดเข้ามา เขาก็เลยอยากมาทักคุณแบบนี้นะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปข้างหน้าไหม เวลาจะเป็นตัวบอกนะคะ อย่างน้อยคุณนับไปนะประมาณ3เดือนนะ ถ้าสมมติว่า ในช่วงเนี้ยเขาทำตัวสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ยังดูดีกับเราอยู่ก็มีโอกาสค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไปไม่ถึง3เดือนมันก็คือไม่ใช่ มันก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่าไงดี ถ้าเคมีมันไม่ตรงกันอ่ะ คนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณอ่ะ เขาจะไปทันทีเลย อ่ะ เขาก็จะคุยคุยคุยกับคุณสักพัก เอามาดูสิ่งที่เขาคาดหวัง เขาคาดหวังว่าญาติพี่น้องของเขาอ่ะจะชอบคุณ และคุณจะเข้ากับญาติพี่น้องของเขาได้ดี รวมถึงเพื่อนๆของเขาด้วย อันนั้นก็คือสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณเนาะ อ่ะ คนมีคู่ความรักก็ดีค่ะ ความรักดีนะ อยู่บ้านความรักดีนะ เราก็รู้สึกว่า อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ก็โอเคนะ อะไรเงี้ย หมายถึงว่าแฟนคุณรู้สึกดี ไปดูที่ตัวคุณกันบ้าง แม่บอกว่าตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกเฉยๆนะ ออกจะติด เขาเรียกอะไรดี นิ่งๆ เฉยๆ เราก็รักกันดีอยู่แล้ว เขาเรียกอะไร มองเป็นเรื่องปกตินะคะ มีโอกาสพิเศษที่ทำให้นึกถึงกันอยู่พอประมาณนึงนะ มีเซอร์ไพรส์ไหม ใครที่อยู่ไกลนะคะ ก็จะมีความคิดถึง มี message ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย มีข่าวดี มีข่าวสารจากคนรักที่ทำให้คุณอะรู้สึกกระชุ่มกระชวย คุณอาจจะได้รับข่าวที่ว่า อีก3เดือนฉันจะมาหานะ มันก็มีข่าวแบบนั้นอยู่ อ่ะ ทีนี้มันมีไพ่2ดาบ 10ดาบ 9ดาบนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวสารไม่ดีจากการงานก็ได้ เช่น อันเนี้ยเอกสารนี้งานนี้มีปัญหามันไปต่อไม่ได้ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่รบกวนวันหยุดของคุณบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ในเรื่องของสุขภาพก็จะมีช่วงเอวนะคะ แล้วก็ช่วงขาสองข้างเลยนะ ระวังสะดุดหกล้ม หรือมีการเย็บหรือแพลงหรืออะไรแบบนี้ อาจจะเคล็ดขัดยอกต้องนวด อะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะไปฝังเข็มอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์แบบนั้น ในช่วงของทรวงอกนะคะ ด้านหน้า บางคนอาจจะรู้สึกเขาเรียกว่าเหมือนมีเสมหะ มีเสลดหายใจไม่ค่อยออก ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าในไพ่เซตเนี้ยคุณมีไพ่ถ้วยที่ดีนะคะ คือ10ถ้วย 1ใบ นะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็น่าจะดูแลตัวเองให้มากขึ้น บางคนนอนไม่หลับด้วยนะ เขาเรียกว่าหลับไม่สนิท ไปดูคำแนะนำพิเศษกันบ้าง คำแนะนำพิเศษคือไพ่ Emperor คือมันดู concentrate กับเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่เขาบอกว่าให้ลดอีโก้ของตัวเราลงบ้าง บางเรื่องคุณก็สุดโต่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าตัดเรื่องนี้ออกไปชีวิตของเราอ่ะเราเป็นผู้นำในชีวิตตัวเองเราสามารถ ทำทุกๆอย่างให้มันเป็นไปตามเส้นทางหรืออยากให้ได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการอ่ะคุณควบคุมและทำได้อยู่แล้วนะคะไพ่ Emperor เป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่เก่ง แต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงก็คือว่า ความ คือภายนอกของชาวราศีตุลนะเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะเป็นแบบนี้นะแต่ความคิดภายในใจอารมณ์ความรู้สึกภายในใจเวลาคุณทุกข์อ่ะคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าคุณทุกข์นะแล้วคุณก็เก็บไว้กับตัวเองแล้วสุดท้ายอ่ะมันสะท้อนออกมามันกลายเป็นความเย็นชาอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาหรือรู้สึกไม่อบอุ่นเพราะว่าขาดการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆคำแนะนำก็คือว่าอยากให้ลองแบบ ไปข้างนอกนะคะไปเที่ยวเขาเรียกว่าไปต่างสถานที่เดินทางไกลแล้วก็ลองไปกับคู่รักไปกับเพื่อนสนิทลองไปเที่ยวแล้วก็ลองไปสานสัมพันธ์ดูนะมันอาจจะทำให้คุณน่ะมีความสุขมากขึ้นในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะเพราะว่ามองแล้วว่าการอยู่คนเดียวบางที มันจะคิดมากแล้วก็ถ้ามันคุมไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะดิ่งความคิดมันก็จะดิ่งไปในทางด้านลบมากเกินไปถ้าฉุดไม่ทันมันมีโอกาสที่คุณจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเหมือนกันทั้งที่มันยังไม่แย่ขนาดนั้นนะ ก็อวยพรแหละให้ชาวราศีตุลนะคะบริหารเสน่ห์ของตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตนั้นมีความสุขนะเสน่ห์จำเป็นในทุกๆเรื่องนะทุกคนเสน่ห์จำเป็นกับเรื่องงานเรื่องความรัก แล้วก็นำมาซึ่งการเงินด้วยอีกเหมือนกันนะคะแต่ขอให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะดีหมายความว่าไม่เดือดร้อนตัวเราแล้วก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าถูกฉุดทุกคนน่ะไปในจุดที่ดีดังนั้นเสน่ห์ง่ายๆคือการยิ้มบ่อยๆการพูดจาที่ไพเราะการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ดูแลรักษา character หรือว่าบุคลิกภาพของเราให้ดูสะอาดเรียบร้อยสิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นเสน่ห์ที่ดีเหมือนกันและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะทำได้ดีนะรับฟังเสียงของคนรักของคุณให้มากๆมันมีไพ่ Hanged Man แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้าเนาะเวลาคือคุณจะถ้าคุณยิ้มบ่อยๆอ่ะคุณจะเป็นที่ไว้วางใจให้กับคนรักนะแล้วก็เหมือนกับลองรับฟังในสิ่งที่เขาอยากจะเล่าเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเดือนนี้ก็กระชับความสัมพันธ์ได้ไม่ยากนะคะใครที่ห่างหายไปไม่ขี้เกียจทำการบ้านก็กลับมาบ้างนะคะนะ ก็จะดีขึ้นสำหรับในความสัมพันธ์นะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปของปีหน้านะคะก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะผ่านใต้คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าเป็น inbox จากช่องทางต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะหากคุณอยากจะนำเสนอหัวข้ออะไรคุณก็ลองแปะไว้ในคอมเมนต์เหล่านั้นได้เนาะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ปีหน้านะคะก็ สวัสดีค่ะ